Yeah. ไม่ได้เกิดมาหน้ามน ไม่ได้หล่อล้นแบบพระราม ผิวกายไม่ได้ผุดผ่อง ดูไม่งามเหมือนนารายณ์ มีคิ้วโง้งเป็นอาวุธ ใครเห็นก็หยุดแล้วเดินส่าย แต่ข้างในอกซ้ายความรักข้าไม่เคยจางหาย สิบหน้าที่เจ้าเห็น ไม่ได้มีไว้เป็นสิบใจ มีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นที่เก็บไว้ให้สีดาตลอดไป สิบมือที่ข้ามีอาจจะดูน่ากลัวและกว้างใหญ่ แต่จะใช้ประคองกอดเจ้าไม่ยอมให้ใครมาทำร้าย I'm sorry baby เรื่องที่เคยทำผิดไป ไอ้เรื่องลักพาตัววันนั้นข้ายอมรับว่าทำตามใจ เพราะรักมันบังตา จนลืมว่าอะไรเป็นอะไร Just want you by my side โปรดอภัยให้ยักษ์ร้าย ถึงหน้าไม่หล่อเหมือนพระราม แต่ใจข้าให้เต็มร้อย รักเจ้าไม่เคยจาง ไม่เคยปล่อยรักน้อย Real love from the giant, baby, don't you cry. มีสิบหน้าสิบมือแต่มีหนึ่งใจไว้รักจนตาย ความจริงใจมันล้นออก You know I never lie. Yeah. พูดถึงไอ้หนุมานตัวขาวที่เจ้าว่าเก่งกาจ มันก็แค่ลิงลมที่คอยจะล้มอำนาจข้าให้พินาศ เขาเป็นดาวเป็นเดือน ทำเป็นอวดเกลื่อนฤทธา แต่ความรักที่ข้ามีมันยิ่งใหญ่กว่าลงกา จะเผากรุงหรือจะทำลาย ข้าก็ไม่คลายความศรัทธา ต่อให้มีกองทัพวันล้อมรอบพระนครและพา เราจะโชยพันมา หรือจะฟาดด้วยวิชาก็เทียบไม่ได้กับน้ำตาที่ข้าไหลเพื่อสีดา ข้ามันคนหยาบกร้าน แต่รักนั้นบริสุทธิ์ รักเจ้าไม่มีหยุด ไม่เคยทรุดหรือเปลี่ยนชุด ถึงแม้ต้องโดนขุดหรือโดนฉุด ลงนรก ความรักข้ายังตระหง่านเหมือนภูผาที่ไม่สะทก ผิดแพ้ก็จะรู้แจ้ง องค์ทองอาจจะรู้ทาง แต่ใจของทศกัณฐ์มีเพียงเจ้าที่ไม่เคยจาง It's a long journey เส้นทางแสนไกล ยอมเป็นตัวร้ายในนิทานเพื่อให้ได้รักเจ้าตลอดไป มองเข้าไปในตา เห็นความจริงไหม สิบหน้านี่ร้องไห้พร้อมกัน เจ้าเคยรู้บ้างไหม I'm not a hero, but my love is true. Everything I did, I did it for you. Yeah. จบตำนานรามเกียรติแต่รักข้าไม่มีวันจบ ถึงกายจะลับลา แต่ใจข้ายังเฝ้าสมทบ Just a giant with a broken heart. ทศกัณฐ์ One love, one soul. Yeah.